เสียงดนตรีเปิดตัวเข้มข้นเสียงเครื่องบินรบแล่นผ่าน ทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังจับตามองอย่างไม่กะพริบตา เมื่อสถานการณ์ระหว่าง กัมพูชา และเกาหลีใต้กำลังทวีความตึงเครียดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มีรายงานล่าสุดระบุว่า เกาหลีใต้อาจตัดสินใจใช้ ปฏิบัติการทางทหารข้ามพรมแดน หากแนวทางทางการทูตล้มเหลว เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไป แต่เป็นคำเตือนที่กำลังสั่นสะเทือนภูมิภาคนี้อย่างรุนแรง เสียงจังหวะเร่งขึ้น ก่อนเราจะไปต่ออย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารทางทหารและการเมืองระหว่างประเทศ ที่อาจเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในเอเชียได้ทุกเมื่อ เสียงลดลงเข้าสู่การบรรยายหลัก ต้นเหตุของเรื่องนี้เริ่มจากเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่กลับกลายเป็นประกายไฟที่พร้อมจะจุดชนวนสงครามเต็มรูปแบบ กัมพูชาออกแถลงการร้องเรียนต่อสหประชาชาติ หลังพบว่ามีหน่วยลาดตระเวนพิเศษของเกาหลีใต้ เข้ามาในเขตชายแดนทางเหนือของประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยอ้างว่าเป็นการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาค เพื่อเตรียมรับมือกับภัยคุกคามจากโลกไซเบอร์และการก่อการร้าย อย่างไรก็ตามฝ่ายกัมพูชาไม่เห็นด้วยกับคำชี้แจงนี้ พร้อมกล่าวหาว่าเกาหลีใต้ได้ละเมิดอธิปไตยของตนและมีเป้าหมายแอบแฝงทางทหารภายใต้ชื่อ การซ้อมรบเพื่อสันติภาพ ที่แท้จริงแล้วอาจเป็นการทดสอบศักยภาพในการเข้าควบคุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชา นักวิเคราะห์จากหลายสำนักมองว่าการเคลื่อนไหวของเกาหลีใต้นั้นไม่ธรรมดา เพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเกาหลีใต้ได้ขยายอิทธิพลด้านความมั่นคงไปยังหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งในรูปแบบการขายอาวุธ การฝึกกำลังรบ และการแลกเปลี่ยนข่าวกรองทางทหาร โดยเฉพาะหลังจากที่เกาหลีใต้เริ่มมีบทบาทในการร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น เพื่อสร้างเครือข่ายป้องกันภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือและจีน ในมุมมองของกัมพูชาการกระทำของเกาหลีใต้ในครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตย และอาจเกี่ยวข้องกับการที่รัฐบาลกัมพูชาเพิ่งลงนามข้อตกลงทางทหารกับจีน ซึ่งทำให้ประเทศตะวันตกหลายฝ่ายไม่พอใจ การที่เกาหลีใต้เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเวลานี้ จึงดูเหมือนเป็นการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ เสียงดนตรีแผ่วลงแต่ยังคงตึงเครียด ในแถลงการล่าสุดของโฆษกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ เขาได้ระบุชัดว่าหากการเจรจาทางการทูตไม่เป็นผล เกาหลีใต้จะไม่ลังเลที่จะใช้มาตรการทางทหาร เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนและพันธมิตรในภูมิภาค พร้อมยืนยันว่าการปฏิบัติการข้ามพรมแดนในอนาคตจะเป็นไปตามสิทธิในการป้องกันตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศ ถ้อยแถลงนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนทันที รัฐบาลกัมพูชาเรียกประชุมฉุกเฉิน และสั่งกองทัพเตรียมความพร้อมในระดับสูงสุด กองกำลังรถถังและปืนใหญ่ถูกเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ชายแดนภาคเหนือ ขณะที่หน่วยข่าวกรองได้เริ่มติดตามการเคลื่อนไหวของทหารต่างชาติทุกหน่วยในเขตภูมิภาค ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่า หากเกาหลีใต้เดินหน้าใช้ปฏิบัติการทางทหารจริง จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับความขัดแย้งทางชายแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอาจเปิดศึกที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นระหว่างกัมพูชาเกาหลีใต้ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนคือ บทบาทของไทย ในฐานะประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีพื้นที่ติดกับจุดขัดแย้ง หากการปฏิบัติการข้ามพรมแดนเกิดขึ้นจริง ไทยอาจกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ไม่ว่าจะในเชิงการลำเลียงกำลังหรือการข่าวกรอง ซึ่งรัฐบาลไทยเองก็ต้องเดินบนเส้นทางที่ละเอียดอ่อนระหว่างความสัมพันธ์กับทั้งสองฝ่าย ในขณะเดียวกันจีนและรัสเซียได้ออกแถลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดทนและแก้ปัญหาผ่านการเจรจา โดยเน้นว่าการแทรกแซงทางทหารจากชาติภายนอกอาจนำไปสู่วิกฤตระดับภูมิภาคที่ยากจะควบคุมได้และจะส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพของอาเซียนทั้งหมด เสียงบรรยายเข้มข้นขึ้น แต่สิ่งที่หลายฝ่ายกังวลที่สุดคือ หากสถานการณ์นี้ลุกลามจนถึงจุดที่เกาหลีใต้เริ่มใช้ปฏิบัติการจริง อาจเปิดช่องให้ชาติมหาอำนาจอื่นเข้ามาแทรกแซงเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง ซึ่งจะทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นสนามประลองอำนาจใหม่ เหมือนในช่วงสงครามเย็น เสียงเครื่องบินและกองกำลังเคลื่อนขบวน ตอนนี้ทั้งสองประเทศต่างกำลังทดสอบกันในทุกมิติ ทั้งด้านข่าวกรองการสื่อสารและจิตวิทยาทางทหารเกาหลีใต้ส่งโดรนลาดตระเวนเข้าพื้นที่ชายแดน ขณะที่กัมพูชาได้ส่งกองกำลังพิเศษและระบบเรดาร์เคลื่อนที่เข้าประจำการในพื้นที่ยุทธศาสตร์ ภาพจากดาวเทียมแสดงให้เห็นว่ามีการขุดสนามเพลาะและตั้งฐานยิงปืนใหญ่ในหอลายจุด ซึ่งบ่งชี้ว่าสถานการณ์นี้กำลังเข้าใกล้จุดเดือดเข้าไปทุกขณะ และหากเกาหลีใต้เลือกใช้กำลังจริง การตอบโต้ของกัมพูชาอาจไม่ใช่เพียงการป้องกัน แต่รวมถึงการดึงพันธมิตรอย่างจีนเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรง ซึ่งจะทำให้สมการนี้เปลี่ยนจากความขัดแย้งทวิภาคี กลายเป็นศึกหลายฝ่ายที่โลกจับตามอง เสียงดนตรีเร่งสูงสุดก่อนจบ คำถามคือ สงครามนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และหากมันเกิดขึ้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเผชิญกับอะไรต่อไป นี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของภูมิภาค ที่ทุกการตัดสินใจอาจนำพาไปสู่อนาคตที่ไม่มีใครคาดเดาได้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมข่าววิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์ทางทหารก่อนใคร เพราะทุกวินาทีหลังจากนี้ อาจเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล